สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมา เข้าขั้วหลอด อี ยี่สิบเจ็ด นะครับ แบบง่ายๆนะครับ ใครๆก็ทำได้นะครับ ส่วนประกอบก็จะมีนะครับ ขั้วนะครับขั้วหลอดนะครับ อี ยี่สิบเจ็ด นะครับ นี่นะครับ จะบอกเลยนะครับ นี่นะครับ อี ยี่สิบเจ็ด นะครับ ใช้กับหลอด แอล อี ดี ที่เป็นขั้ว อี ยี่สิบเจ็ด ทั่วไปนะครับ ทำเองได้ง่ายๆนะครับ มาดู และทำไปพร้อมกันเลยนะครับ นี่ครับอันนี้จะเป็นสายไฟนะครับ สายไฟนะครับ อันนี้ มีฉนวนหุ้มสองชั้นนะครับ จะดีหน่อยนะครับ จะเป็นสีนะครับ เวลาเราดึงเราตรงนี้มันจะ ปลอดภัยดีนะครับ เริ่มกันเลยนะครับ ก่อนอื่นเราก็มาปอกสายก่อนนะครับนี่ครับจะเป็นสายสองชั้นนะครับ จะมีเปลือกหุ้มนะครับ แล้วก็มี ก่อนจะถึงแกนจะมีเปลือกหุ้มอีกทีหนึ่งครับ จะเป็นสาย วี จี นะครับ นี่นะครับ แล้วเราจะปอกตรงนี้นะครับ ก็มีเป็นทองแดงครับ เราก็ทำการปอกนะครับ ทองแดงนะครับ จากนั้นเราก็ใช้นะครับ หัวมันจี้นะครับจี้สายนะครับ แล้วนะครับ ให้เรานำ ปลายตัวนำที่เรา ปอกออกไว้นะครับ มาสวมนะครับ ลงใน รูน็อตนะครับ ที่อยู่ขั้วหลอดนะครับขั้ว อี ยี่สิบเจ็ด นะครับ แล้วก็ยัดเข้าไปแล้วก็ ไขน็อตให้แน่นนะครับ ก่อนนำไปใช้งานนะครับ นะครับนี่ นะครับ ยัดลงไปในรูนะครับ เนี่ยนะครับ แล้วไขน็อตไขน็อตให้แน่นนะครับ ครับ ใช้ปลายไขควง แบนหรือแฉกนะครับ ตาม อุปกรณ์ที่เราซื้อมานะครับ อันนี้จะเป็นไขควงแบนนะครับ นะครับ หมุนเข้าไปนะครับ ให้แน่นนะครับ นี่นะครับ ตามรูปเลยนะครับ ตามวิดีโอที่เรานี่นะครับ แล้วก็นำกลับไปใช้งานได้เลยนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ สวัสดีครับ